ฟังนะคือว่าโอ้ โอ้ โอ้ฟังโอ้ไม่ฟังเลย เดี๋ยวฟังก่อนอ้อ อ้อ อ้อ พอแล้ว
เอ็งจะมาไม้ไหนไอเดช
เจ๊ออกไปก่อน เดี๋ยวข้าจะกล่อมพวกมันเอง
ทำไมต้องออกด้วยวะ
เฮ้ยเดี๋ยวมันเขินเชื่อดิ ไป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  ฟังนะคือว่าโอ้ โอ้ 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 พอแล้ว เดี๋ยวค่อยอ่านต่อก็ได้ ฟังเรื่องสำคัญก่อน เออ
ไอ้กระล่อน เป็นป้อนตอแหล
เข้าใจนะที่โกรธอ่ะ ทั้งหมดมันเป็นแค่การแสดง
สตรีมแล้วที่ Monomax เท่านั้น